กระบี่สะท้านฟ้าบทที่เก้าไล่ล่าทุกขอบฟ้า ฤดูหนาวที่หนาวเหน็บเกล็ดหิมะโปรยปลายลงมาดุดังเป็นปุยนุ่นลอยลงคุมแผ่นดินจนขาวสร่างดังเงินยวงลกเอียงมหานครโบราณอันรุ่งเรืองตามถนนหนทางเงียบเหงาไร้ผู้คนสัญจร บางครั้งบางครายังมีผ่านมาสักคนสองคนต่างก็เดินห่อตัวงออย่างเร่งร้อนความคึกคักที่คับคั่งตามปกติขายดังถูกหิมะที่โหมอย่างหนักหน่วงทำลายจนสลายไปหมดสิ้นบรรดาพ่อค้าวานิชพวกคุ้มกันสินค้าต่างต้องซ่อนตัวอยู่ในผ้านวมของโรงเตี๊ยมขมวดคิ้วนิ้วหน้ารอคอยให้พายุหิมะซา แต่ทว่าพายุหิมะในครานี้กลับทำให้โรงเตี๊ยมทุกแห่งหนคึกคักขึ้นอีกมากหลายดังนั้นเองมาดแม้นพวกพักแรมจะทอดถอนใจลำพันกันสักเพียงไร ผู้เปิดโรงเตี๊ยมก็หน้าตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส อธิษฐานภาวนาให้หิมะลงหนักกว่านี้อีกสักหลายๆวันเพื่อได้เงินทองมาใช้ในวันตรุษส่วนผู้พักแรมก็อธิษฐานภาวนาขอให้ฟ้าเมตตาหยุดโปรยหิมะเพื่อจะได้ประกอบกิจการต่อไป มิเช่นนั้นตรุษปีนี้เห็นทีย่ำแย่แน่สายันของวันนี้พายุหิมะได้ซาลงจนกระทั่งท้องฟ้าเริ่มโปร่งใส บรรดาผู้พักแรมตามโรงเตียมตามตะเตียมเดินทางกันไปโกลาหล ทุกผู้คนหน้าตาเพิ่งจะมีรอยยิ้มตะเตรียมกลับบ้านช่องสู่มาตุภูมิไป ผ่านวันตรุษของปีอย่างกระตือรือร้นหน้าโรงเตียมเองหยงกือที่พักวีรบุรุษอันโออาโอรานป้ายสีทองเหลืองอลามเป็นประกายในแสงสนธยาผู้รับใช้หนุ่มที่อยู่หน้าประตูได้ยินเสียงเกือกม้ากระทบพื้นและเสียงกระพวนเงินตามมา รีบลนลานเหลียวหน้ามองไป สองตาของมันพันเบิ่งจนกลมกว้างตะเลิงลานเป็นคู่ใหญ่จึงหดลิ้นที่แลบยาวกลับเข้าไป รอบร้องอุทานอยู่ในใจ ที่แท้ด้านหลังของมันขณะนี้มีบุรุษหนุ่มแต่งกายด้วยแพรยาวสีเขียวหน้าตางามคมคายบุคลิกมีอำนาจเปี่ยมราศี ในลมฤดูหนาวอันทารุณยิ่งเน้นเห็นบุคลิกสง่าผิดธรรมดาข้างกายกงจื้อรูปงามมีม้าขาวพ่วงพียืนขยับเท้าขนขาวที่ไร้สีอื่นแซมทั้งตัวของมันเป็นเช่นดั่งหิมะตามท้องถนนเป็นเช่นดั่งเสื้อผ้าของกงจื้อที่ยืนอยู่ผู้รับใช้รีบลนลานมาอย่างพี่นอกพี่เทากงจื้อรูปงามบอกต้องการพักห้องพิเศษให้จูงม้าไปป้อนหญ้าน้ำคนรับใช้แม้รู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างที่กงจื้อเดินทางโดยไม่มีห่อผ้าสัมภาระ และไม่มีผู้รับใช้ติดตามเช่นดังกงจื้อทั้งหลายแต่ยังคงนอบน้อมเป็นอันดียิ่งได้รางวัลด้วยเงินแท่งห้าตำลึงยิ่งล้นลานจนปากอ้าตาค้างกงจื้อรูปงามเมื่อเข้าห้องแล้วก็ออกมาอีกราบอกกับผู้รับใช้ว่าจะไปเดินเล่นแล้วเดินอย่างสง่าภาคภูมิไป หิมะซาหายไปนานแล้วแต่ยังมีลมโหมมาเป็นละลอกละลอกลมเหนืออันหนาวเหน็บหอบกิ่งไม้ใบหญ้าอันแห้งกรังไปรวมตัวตามผนังกำแพงข้างซอกตึกในตอกน้อย อาทิตย์สนธยาทาบแสงหลงเหลืออยู่บนพื้นหิมะ มีรอยเท้าอันสับสนที่ทั้งใหญ่ทั้งเล็กและรอยกงล้อรถอันยาวเหยียด ลมเย็นโชยพัดผ่านใบหน้าคล้ายเป็นมีดแหลมคมที่กรีดมาเจ็บปวดรวดร้าวยิ่งนัก บรรดาผู้คนที่สัญจรต่างหดคองอร่างก้มศีรษะเดินอย่างเร่งร้อนแต่เพียงยีแต่งกายสวยงามในคราบกงจื้ออันโออา กับเดินเชิดหน้ายืดอกตามถนนใหญ่ของโลกเอียงไปอย่างเยือกเย็นปลอดโปร่ง ลมหนาวอันเยียบเสียกระดูกโชยพัดผ่านมาจนเสื้อผ้าผิวๆสวัยเพ่งยีเดินทอดน่องมือไพล่หลังเงยหน้ามองขอบฟ้าสุดไกลทอดถอนใจด้วยความสะทกสะท้อน และรำพึงขึ้นเบาๆอ่าฤดูนี้เมื่อปีก่อน เราไม่ใช่ยังเล่ร่อนพเนจรอยู่หรือ ตอนนั้นอากาศหนาวเย็นอย่างยิ่ง แต่แล้วก็มีเสื้อบางๆอยู่เพียงตัวเดียว และนั่นยังเป็นเสื้อที่สตรีชราอันเมตตารักษาโรคให้เรามอบมา แต่ทว่าเราขณะนี้ แม้จะสวมเสื้อแพรยาวตัวเดียว อากาศที่หนาวเหน็บเช่นนี้ กลับไม่อาจมาคุกคามรังควานเราอีกแล้ว คิดไปคิดมาก็ต้องคำนึงขึ้นด้วยความสะทกสะท้อน เราไม่ทราบว่าควรจะขอบคุณชายชราประหลาดผู้นั้นสักเพียงไร หากไม่มีท่าน เราจะไม่มีเช่นปัจจุบันนี้เป็นอันขาด แต่ทว่าท่านกลับตายไปแล้วเฮ้อแชซาเพียวแขที่ชั่วช้าน่าชิงชัง เพ่งยีกำหมัดต่อยอากาศดังวืดใหญ่ เดินทางต่อไปนับแต่วันขึ้นอารามเชี่ยงเชงกวนของบูตึงพบเห็นแชซาเพียวแขขโมยยาวิเศษประจำสำนักบูตึงคือเพกล้อกิมตังหลบหนีไปแล้วเพ่งยีก็รีบไล่หลังอย่างเร่งร้อน โดยหาใช่คิดจะขโมยให้แก่บูตึงไม่ แต่เป็นเพราะต้องการหาตัวแชร์ซาเพียวแขะ รีดเล้นเค้นถามเรื่องคัมภีร์หวยเหลงปี้สิง บนหน้าผาของภูเขาบูตึงสัวคราวนั้น ตอนนี้มีปัญหามากมายหลายหลากมาพัวพันความคิด เพลงยีก็ตกลงใจแน่วแน่ในเรื่องหนึ่งนั่นคือ มิว่าจะเป็นสุดล่าฟ้าเขียว เรื่องแรกที่จำเป็นต้องกระทำคือหาตัวแชร์ซาเพียวแขะให้พบเพื่อล้างแค้นแทนชายชราประหลาดที่ถูกฟาดหนึ่งฝ่ามือ ส่วนเรื่องอื่นพอจะยกเอาไว้เป็นความสำคัญอันดับรองดังนั้นเพ่งยีมาดแม้นพบหน้าแชเจียเต้าเจี้ยงแล้ว ก็ยังไม่ได้รื้อฟื้นล้างแค้นแทนมารดา แต่ทว่าเพ่งยี ไล่ตามติดตั้งแต่ภูเขาบูตึงสัวจนถึงทะเลสาบตังเทงโอก็มีพบเห็นร่องรอยแชซาเพียวแขะ เพ่งยีเคยสาบานจะต้องหาตัวแชซาเพียวแขะให้พบ ดังนั้นจึงบากบั่นมาตามทางอันสุดแสนไกลเริ่มพเนจรในวงพลเรงขึ้นอีกครั้ง วันเวลาที่ล่อแร่อยู่ในวงพวกนักเลงเพลงยีเคยเผชิญกับเรื่องราวที่ไม่เคยพบผ่านมาในชีวิต มีบางครั้งเป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดหมายไว้ว่าจะเกิดขึ้นได้ มีบางคราเป็นเรื่องที่เคยได้ยินจากปากคำของผู้พักแรมสมัยยังเป็นคนรับใช้ตามโรงเตียม แต่ครั้งนี้เพลงยีประสบมาด้วยตนเองมันคิดอยู่บ่อยครั้งว่าการเดินทางมาประจักษ์ของจริงประเสริฐกว่าการจับเจ้าเฝ้าตำราอย่างแน่แท้ประสบการณ์และความชำนาญมีความสำคัญต่อคนเรายิ่งนักเยี่ยงนั้นเองเพลงยีจึงเดินทางต่อไปอาศัยเงินทองที่ได้จากชายชราประหลาดเป็นค่าจับจ่ายใช้สอยมาตามลายทางก็เสิร์ฟเสาะถามข่าวข่าวของแชซาเพียวแขะอยู่ไม่หยุดยั้งแต่ทว่าแชซาเพียวแขะผู้นั้นขายดังสาบสูญไปจากโลกแล้วก็ป่าน ไม่เคยพบเห็นวี่แววร่องรอยเลยแต่กลับมีเรื่องหนึ่งที่ทำให้เพ่งยีทั้งขุ่นเคืองทั้งขบขันนั่นคือหลังจากออกผลบูตึงมาไม่นานไม่ทราบผู้ใดแพร่ข่าวเล่าลือออกไป ข่าวนี้เพียงไม่นานก็ระบาดทั่วทั้งวงพนักเลงกว้างใหญ่และเพ่งยีก็ได้รับฟังมาจากนักสู้ที่เมาไม้ผู้หนึ่งเล่าให้ฟัง เรื่องที่นักสู้เมาไม้เอ่ยมานั้นมีว่า คัมภีร์หวยเลงปี้สิงที่ปรากฏล่องลอยในวงพวกนักเลงนั้น มิทราบเหตุไฉนจึงถูกแชซาเพียวแขะช่วงชิงไป และยังฝึกปือจนสำเร็จด้วยแต่มิทราบว่าสาเหตุใดแชซาเพียวแขะจึงบุกขึ้นสู่วูตึงเพียงลำพังต่อสู้กับแชเจียเต้าเจี้ยงอันเป็นเจ้าสำนักและเชียเจียเจ้าหยินที่เป็นซือตี ผลสุดท้ายขณะการต่อสู้ดำเนินถึงขั้นดุเดือดก็มีศิษย์ของเก้าเทียนซิ่งเล้งในอดีตปรากฏขึ้นอย่างไม่คาดหมายคนผู้นี้มีฉายาโบยปี้กิมเล้งมังกรทองแปดแขนและมังกรทองแปดแขนถึงกับใช้ฝ่ามือหวยเดงเจียฟาดใส่แชซาเพียวแขะจนบาดเจ็บมีคาดว่าแชซาเพียวแขะยังฉวยโอกาสนั้นหลบหนีไปได้ก่อนจะไปยังถือโอกาสฉวยเส้นชีวิตของสำนักบูตึงไปด้วยนั่นคือยาเม็ดเพกล้อกิมตังที่บูตึงหวงแหนยิ่งกว่าสิ่งใดๆดังนั้นเองสำนักบูตึงจึงเดือดดาลทะยานจิตสั่งศิษย์ในสำนักทุกคนไม่ว่าจะเป็นหรือจับตายก็ต้องจับตัวแชซาเพียวแขะไปพิจารณาโทษให้ได้พร้อมกันนั้นส่งเทียบบอกแก่แปดค่ายสำนักใหญ่ให้หาทางจับตัวโบยปี้เกมเล้งเนื่องจากว่าเก้าเทียนซิ่งเล้งที่มีอยู่แต่คำเล่าลือบัดนี้ปรากฏตัวในทางภาคเหนือของลำน้ำใหญ่เมื่อจู่โจมศิษย์แล้วมิกลัวอาจารย์จะไม่ออกมาเสนอหน้าแน่ นักสู้ผู้เมาไม้เล่าเรื่องราวนี้เป็นจริงเป็นจังเติมเกล็ดเติมฝอยเข้าไปจนขายดังดูอยู่ด้านข้างก็ปานกันสุดท้ายสรุปขึ้นว่าฟังจากปากคำของอีกผู้หนึ่งส่วนคนที่บอกกับมันนั้นก็ฟังจากอีกผู้หนึ่งเช่นกัน เมื่อได้ทราบเรื่องราวนี้เพ่งยีรู้สึกขุ่นเคืองต่อเรื่องที่เกิดขึ้นอย่างให้มีความจริงระบายสีต่อเติมอย่างไร้สาเหตุแต่ก็คิดอยู่ว่า เราได้กลายเป็นมังกรทองแปดแขนขึ้นตั้งแต่เมื่อใดกันแต่นามนี้กลับนับไม่เร็วนัก แต่เพ่งยีก็รู้สึกตื่นตกใจในความรวดเร็วของข่าวลือในวงพลเรงแม้ข่าวที่เล่าลือนี้จะมีความผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็มีจุดสำคัญที่พอเชื่อถืออยู่หลายประการแสดงอย่างแน่ชัดสำนักบูตึงถูกสถานการณ์บีบคั้นจนหมดปัญญาเริ่มใช้แผนการเก่าขึ้นมาอีกคราโดยคิดจะสามัคคีแปดค่ายสำนักร่วมกันลงมือกำจัดเก้าเทียนซิ่งเหลงซึ่งยังมีข่าวลือว่าแข็งแรงเป็นปกติสุขดังนั้นเพ่งยีเมื่อใคร่ควรดูแล้วก็ตกลงใจมุ่งหน้าสู่ภาคเหนือในความคิดเห็นของเพ่งยีใคร่จะดูว่าการมาขึ้นภาคเหนือครั้งนี้พอที่จะหาตัวแชซาเพียวแขะได้หรือไม่ และพอจะพิสูจน์ข่าวเล่าลือนั้นว่ามีความจริงเพียงไร ยาเมื่อผ่านทางเอียงเล้งได้ทราบข่าวลือขึ้นอีกเรื่องหนึ่งบอกว่าจอมอสูรเฒ่าแห่งปากไหทะเลเหนือนามห้างซิมแนมอจอมมารใจอำมหิตที่เมื่อแปดสิบกว่าปีก่อนมีชื่อเสียงทัดเทียนกับก้าวเทียนซิ่งเล้งอันเป็นอัจฉริยะแห่งโบริมได้พาศิษย์จำนวนมากมายก่ายกองตะเตรียมมาปักดักตั้งสำนักในตรงงวนหาตัวเก้าเทียนซิ่งเล้งมาล้างแขนที่แท้แชซาเพียวแขผู้นั้นคือศิษย์รักของหั่งซิมแนมอ และแชซาเพียวแขก็ถูกโปยปี้กิมเหลงมังกรทองแปดแขนศิษย์ของเก้าเทียนซิ่งเหลงฟาดจนบาดเจ็บ สรุปแล้วคำเล่าลือในวงพวกนักเลงได้ระบาดจนเป็นจริงเป็นจังวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้จนนึกอึ่งไปทุกแห่งหนดังนั้นเองค่ายสำนักใหญ่ทุกแห่งต่างวุ่นวาย ไปกับการส่งเทียบบอกข่าวตื่นเต้นจนตึงเครียดเนื่องจากจอมมารร้ายแห่งทะเลเหนือผู้นี้เมื่อครั้งอดีตก็เคยมาก่อกวนตงงวนจนปั่นป่วนแทบถล่มทลายส่วนพวกมิจฉาชีพทุกสาขาก็พากันส่งเทียบบอกกันไปทุกแห่งหน ตะเตรียมน้อมรับหั่งซิมแหน่หมอเป็นกุลีกุจอเนื่องจากว่าจอมมารแห่งทะเลเหนือผู้นี้ได้ใช้ทูตมีอำนาจเต็มนำประกาศสิทธิ์หั่งกุ๊กเหลงประกาศสิทธิ์หนาวกระดูกของเฮี้ยงเปียเก่งวังน้ำแข็งมหาการออกมาบอกข่าวก่อนแล้ว ในคำล่ำลือที่รับฟังเพ่งยีรู้สึกตื่นเต้นยินดียิ่งรอบคำนึงในใจ แชซาเพียวแขเป็นศิษย์ของวังเฮี้ยงเปียเก่งแห่งปักไฮอะไรนั่นจริงๆ ดูท่าทีมันเมื่อออกจากบูตึงสัวได้แล้ว รีบฉวยโอกาสหนีกลับไปปักไหเชื้อเชิญอาจารย์ของมันออกมาเพื่อจัดการกับเราก็ได้ ดังนั้นเองเพ่งยีรีบเร่งเดินทางกรำลมหิมะอย่างไม่ย่อท้อ ในที่สุดมาถึงมหานครโบราณในวันพายุหิมะโหมหนักลกเอียงเนื่องจากเคยเป็นนครหลวงมาหลายรัชกาลดังนั้นสถานที่จึงได้กว้างขวางโอ่อ่างร้านรวงตามถนนหนทางมีมากมายคับคั่งและผู้คนก็อาจจอแจเพ่งยีทอดน่องไปตามท้องถนนหนทางอย่างไร้จุดหมายแต่ห้วงสมองก็ขบคิดถึงเรื่องราวในอดีตอยู่ไม่เลิกลาจวบจนลมเหนือโหมกระหน่ำรุนแรงกว่าเดิมเพ่งยีได้สะดุ้งรู้สึกตัวเป็นเวลาพบค่ำแล้วอย่ามาเดินงมงายกำฝนลมแรงอยู่ได้ ดังนั้นย้อนทางกลับไปในบันดลแต่พันเห็นมีรถม้าคันหนึ่งควบตรงเข้ามาเฉียดผ่านข้างกายออกไป แม้เป็นการเฉียดผ่านที่ดับแลเพียงแวบเดียวเพ่งยีก็ดูได้ชัดเจนว่าเป็นรถเทียมล้อสามตัวบนรถมีม่านปิดสนิทแน่นมีทราบบรรทุกผู้โดยสารชั้นใดแต่สาถีมีเปลือกนอกคล้ายดังชายชราตามชาวนาไร่ยามเฉียดผ่านกายตนนั้นชำเลืองแลมาแวบหนึ่งประกายตาของเฒ่าชาวนาไร่คล้ายมีแวววูบวาบขึ้นมาวูบหนึ่งเพ่งยีรีบหันกายมองตามเห็นรถม้าคันนั้นได้ลับไปในม่านเลือนลางของยามพบค่ำ ทิ้งแต่รอยล้อเป็นทางยาวอยู่บนพื้นหิมะเท่านั้น เพ่งยียืนคุ้นคิดอยู่ชั่วขณะก็สันนิษะเดินออกไปในโรงเตี๊ยมอย่างแช่มช้าข่างแข่ง ลมอย่าเยียบโชยพัดมาปะทะหน้า จนต้องคิดถึงราตรีที่แนวเขาตี้สัวกกอีกคราตกโกจื้อที่พิกลพิสดารผู้นั้นประหลาดจนผู้คนไม่มีทางเข้าใจได้แต่เพลงยีก็ยังรู้สึกขอบพระคุณยิ่งนักเนื่องจากว่าหลังจากนอนอยู่บนตั่งหยกเย็นมาพักใหญ่ๆพลังในร่างไขดังจะลดหน้าจนกล้าแข็งกว่าเดิมไม่น้อยเพียงชั่วขณะเพลงยีกลับมาถึงโรงเตี๊ยมเองย่งกืออันเป็นที่พักชั่วคราว และในขณะนั้นรถม้าที่พบกันกลางถนนก็มาหยุดอยู่ที่หน้าโรงเตี๊ยมเองย่งกือเช่นกันผู้อยู่ในรถเป็นพี่สาวน้องชายวัยแรกรุ่นต่างแต่งกายดุจดังเป็นเด็กบ้านนอกท่าทีสุภาพสัตย์ซื่อส่วนชายชราเป็นชาวนาอายุประมาณห้าสิบหน้าเหลืองซีดสวมเสื้อผ้าเก่าๆบอกกับผู้รับใช้เป็นสหายเก่าของประมุขโรงเตี๊ยมนี้ต้องการพักแรมผู้รับใช้กุรีกูจอพาเข้าไปในห้องพัก หลังอาหารค่ำเดือนข้างแรมส่องแสงซีดจางสะท้อนกับหิมะขาวสะอาดเป็นแสงแวววาวละลานตา เพ่งยีที่ใจคอหงุดหงิดต้องออกมาเดินเล่นที่หน้าตึก ซึ่งมีต้นเหมยปลูกเรียงรายส่งกลิ่นหอมตลบอบอวนเพ่งยีเมื่อเดินทอดน่องอย่างใจลอยคำหนึ่งด้วยความหม่นหมองเราออกล่อเล่พเนจรในโลกกว้างตั้งแต่เยาว์วัยสิ่งที่ล้อมรอบกายเราแทบจะเป็นความยากแค้นและลำเค็ญทั้งมวล และล้วนเป็นพวกต่ำช้าที่มีจิตใจโหดเหี้ยมเลวร้าย หากไม่ใช่ชายชราประหลาดอันเปี่ยมเมตตาการุณผู้นั้น เราไม่ทราบจะตกต่ำถึงขั้นใด ชายชราประหลาดผู้นั้นถ่ายทอดวิชาฝีมือให้แก่เรา ด้วยความมุ่งหวังว่า เราสามารถควบคุมตัวเองยืนหยัดอยู่ในโลกอันสับปรับได้ไปต่อสู้กับอิทธิพลเลวร้ายแต่ตลอดหนึ่งปีมาเราก็ทำเรื่องราวใดบ้าง อ่าเราหักหาน้ำใจและความมุ่งหวังของท่านมากเกินไปแล้วท่านเคยบอกว่าต้องการให้เราพยายามกำจัดความอยุติธรรมแก่ชนชาวโลก ให้เรามานะพยายามต่อหลักวิชาสุดยอดของเก้าเทียนซิ่งเหลงเท่านั้น แต่เราเพียงงมงายกับความแค้นส่วนตัวขึ้นไปก่อเรื่องหาราวบนบูตึงสัวไม่หยุดยั้งทำลายเวลาอันมีค่าอย่างไร้ประโยชน์ไปเสียนานวัน นับแต่นี้เป็นต้นไป เราสมควรจะยึดสถานการณ์เอาไว้ให้มั่นคงแน่นอนมิปล่อยให้เสียไปอย่างไร้ประโยชน์แม้แต่น้อยนิด รอจนหาตัวแชร์ซาเพียวแขะพบแล้ว ทวงอภีหวยเลียงปี้สิงคืนจากมัน เราค่อยไปหาสถานที่เล่นลับสักแห่งฝึกปรืออย่างมานะพยายามอีกช่วงเวลาหนึ่งจากนั้นออกประกอบวีรกรรมสร้างคุณความดีแก่ชนชาวโลก กำจัดกวาดล้างความอยุติธรรมในบูริมให้หมดไปเพิ่มพันถึงตอนนี้ก็ต้องทอดถอนใจยาวเพ่งตามองดูกิ่งเหมยที่เบื้องหน้าคำนึงในใจว่า มีบุคคลบางจำพวกมันถูกอุปสรรคของสิ่งแวดล้อมที่มีเฉพาะหน้าขัดขวางจนล้มลุกคลุกคลาน ไม่อาจจะตะกายขึ้นมาได้อีก แต่เหมยชรายืนหยัดอยู่ในอากาศอันเย็นเยียบของฤดูหนาวกำพายุหิมะอันหนักหน่วงด้วยความเข้มแข็งแกร่งกร้าวดูบรรดาหมู่ไม้ทั้งหลายหลากที่เหี่ยวเฉาจนโกรนจนตาย แต่มันยืนอย่างทอนงอยู่ในหิมะและพายุมิหวาดหวั่นย่อท้อคนเราก็สมควรเป็นเช่นนี้สิ่งแวดล้อมอันลำบากยากแค้นมินับเป็นอุปสรรคสำคัญอันใดเลย ควรเพนตนเช่นต้นเหมยชรายืดอกเชิดหน้าสู้กับความจริงโดยจิตใจกล้าหาญไม่เช่นนั้นสลัดมันให้หลุดไม่ให้มันถาโถมทับล่างจนล้มพับไปวันเวลาของความมืดเมื่อผ่านพ้นก็เป็นเวลาที่แสงสว่างจะมาถึง พยายามเถิดเหมยชราให้เรามาภาวนามาอวยพรฤดูหนาวเหน็บผ่านพ้นไปแล้วก็เป็นฤดูใบไม้ผลิมาแทนที่ขอให้อนาคตของพวกเรากระจ่างสดใสดังฟ้าในฤดูชุนเทียนเถิด เพงยียืนเสื่องซึมอยู่เป็นเวลาคู่ใหญ่จึงหันกายเดินกลับไปที่ห้องพักทันใดประตูห้องด้านซ้ายเปิดออกดังแอดใบหน้าที่สดใสคมคายของสตรีนางหนึ่งชะโงกออกมาพอเหลือบเห็นก็รีบหดกลับโดยฉับพลันแต่เปียยาวคู่นั้นตาสดใสคู่นั้นได้ชอนชัยเข้าในส่วนลึกของหัวใจเพ่งยีแล้ว ดวงตาของนางคล้ายเสี้ยวหงเหลือเกินทั้งกลมทั้งใหญ่ขายดังเอ่ยวาจาได้ก็ปาน เปี่ยมด้วยความฉลาดปราดเปรื่องแต่ทว่าเปียของเสี้ยวหงมิได้ยาวปานนี้เลย เพ่งยียืนเมอมองดูประตูห้องที่ปิดสนิทแน่นไปเวลาคู่ใหญ่จึงสะดุ้งรู้สึกตัวจนต้องหัวเราะแก้ขวยคำหนึ่งว่า นี่เรานับเป็นอะไร มายืนหน้าประตูของดาวหนีแรกรุ่นที่ไม่รู้จักกันได้เฮ้อพอได้คิดก็รีบสาวเท้าไปที่ห้องพักของตนพริบตาที่ผลักประตูจะเข้าไปขายดังเห็นมีเงาดำผ่านไปทางหางตาวูบหนึ่ง จากรูปกายเพลงยีเดาได้ว่า ต้องเป็นหลานหรือบุตรของชายชราชาวนาไร่ผู้นั้น เพลงยีปิดประตูเดินไปที่เตียงคำนึงด้วยความสงสัยว่าวิการอันหนาวเหน็บเช่นนี้ทารกที่เพิ่งจะรุ่นไฉนออกไปทางด้านนอกมิอยู่หาความอุ่นในห้องแต่ทว่าความคิดแม้คางแข็งมิไปแยแสด้วยฉวยหนังสือเล่มเก่าที่ซุกไว้ในอกเสื้อออกมาอ่านอย่างซาบซึ้งในอรรถรส ขณะที่ดื่มด่ำอยู่ในความไพเราะของโครงกรพันมีเสียงเซ็งแซ่จอแจดังแว่วมาเพลงยีเงียหูฟังขายดังๆมาจากทางตึกหน้า ยิ่งนานยิ่งดังสนั่นขึ้นทุกขณะ ก็นึกได้ว่าตอนตนเข้ามานั้นทางตึกหน้ากำลังมีคนตั้งวงพนันอยู่น่ากลัวบุตรชายของชายชราชาวนาหลบหนีออกไปเล่นการพนันแล้วก็ได้พอได้คิดวางตำราลงแล้วเดินออกจากห้องไปยังที่ซึ่งมีเสียงเซ็งแซ่จอแจเข้าไปในห้องใหญ่เห็นมีผู้คนที่เมื่อครู่ยังกระจายอยู่ตามโต๊ะต่างๆขณะนี้มาล้อมเป็นวงใหญ่แต่ละคนหน้าตาเคร่งเครียดจริงจังเพ่งมองดูไพ่บนโต๊ะกลมดังนั้นเพ่งยีเข้าไปแล้วยังไม่มีผู้ใดแยแสเจ้ามือการพนันที่เพ่งยีสนใจมากกว่าทุกคนมีร่างสูงใหญ่ผิวดำคล้ำหน้าสี่เหลี่ยมคิ้วหนาดำสนิทคางยื่นยาวสวมเสื้อแพรดำมีเสื้อไหมพรมสีดำทับอยู่อีกชั้นที่เอวมีสายรัดเป็นแพรสีแดงฉานท่าทีเหี้ยมหาญดุร้าย